อันนี้เอกกี้เชฟก็เอาสั่งหินคุกมานะฮะแล้วก็ทรายหินคุกก็ประมาณสามคิวทรายก็หนึ่งคิว เดี๋ยวเอามาปูนะครับด้านข้าง ข้างบ้านกันนะครับ เนี่ยฮะจะปูตรงนี้แล้วก็เอาหินที่วางเท้าเนี่ยไว้ข้างบนให้เกิดความสวยงามครับ อันนี้ก็ขั้นตอนการปรับพื้นผิวนะครับเอา หินกั้นเอามากั้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอเกลี่ยพื้นผิวเสร็จปุ๊บเราก็เททราย ครับ อันนี้คือยังสภาพนะฮะยังไม่ได้เสร็จนะฮะตามเตรียมพื้นผิวมีหินเก่าๆต้องออกนะฮะ แล้ววันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ค่อยทำใหม่นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะเอาหินกับทรายมาโรยตรงนี้แทนแล้วก็ ทำใหม่นี่ฮะ เละหมดเลยครับเดี๋ยวเราเอาหินคุกมาลงปรับพื้นที่ใหม่นะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ นี่ฮะ ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ปรับหน้าดินให้เรียบนะครับ อ่ะนี่ครับเกลี่ยหินครับ ค่อยๆทำนะฮะแล้วก็เททรายไปนะฮะ นู่นเลยนะฮะ ค่อยๆทำทีละนิดครับก็ตอนนี้กำลังถมทรายนะฮะเพื่อเกลี่ย ปรับพื้นผิวครับ นี่ฮะ เอาทรายเทลงก่อนนะครับ แต่ก็เจอฝนด้วยเนาะ ทรายเทนะครับ เทกองกองไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมา เกลี่ยให้สม่ำเสมอ นี่ฮะการเคลียร์ พื้นนะครับก็ต้องเททรายก่อนแล้วเกลี่ย ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ คือขั้นตอนเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อย อันเกลี่ยพื้นที่แล้วก็เอาทรายลงแล้วก็เกลี่ยนะครับ ปาดให้เรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเป็นพลาสติกคลุมนะฮะ พลาสติกคลุมเสร็จปุ๊บก็เอาแผ่นเท้าทางเดินวาง แล้วก็เอาหินกรวดลงนั่นเองครับ ก็เนี่ยฮะเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ที่เชฟครับ ก็งบง่ายๆฮะงบไม่แพง ทรายก็พื้นที่ประมาณสามสิบตารางเมตร ทรายก็คิวหนึ่งห้าร้อยบาท ส่วนหินก็จะเป็นพวกหินคลุกแบบนี้นะไม่ได้หินสวย สี่ร้อยแปดสิบบาทก็ สามคิวนะฮะ ในบล็อกนี้ก็ทำขึ้นมาเองฮะ แค่นั้นเองนะครับ